ไปทำตามพี่อีฟ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอีกหนึ่ง อี พี ครับวันนี้
สวัสดีค่ะนี่แม่ค่ะแม่ค่ะแม่มากับอีฟแม่มากับอ้น
เนี่ย
แม่ดู YouTube เยอะ
ตามกระแส
<laughs> ถึงเล่น Twitter ด้วยเหรอแม่
เนี่ยแหละผลพวงจากการว่าง
เออ
<laughs> นะครับผมมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
ตาละลาตาละลา
ผมยังไม่ดูมีเท่านี้ใช่ป่ะ <laughs> สวัสดีครับผมเราจะมีอยู่คำหนึ่งที่เราเชื่อกันเสมอว่าไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนกินข้าวที่บ้านบางทีกินที่อื่นมาดีๆยังไงก็ต้องมาเปิดตู้กับข้าวที่บ้านกินสักนิดนึงนะครับผม
อ่าไปกินที่ไหนมาก็แล้วแต่
จะอิ่มหรือไม่อิ่ม <laughs> มุมมามหรือไม่มุมมามก็แล้วแต่ <laughs> ครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นช่วงนี้พี่กับข้าวแม่อร่อยสุดอร่อยสุดนะครับผม
โอ้ยใกล้ๆง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเหมือนเพิ่งคิดเดินมาแล้วคิดได้เลยเมื่อกี้
สวัสดีครับผมเลยคิดว่าจะให้แม่เนี่ยทำอาหารให้กินสักสองอย่างแต่มี point เข้าไปอีกเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยบางส่วนที่อยู่เป็นห้องคอนโดหรือเป็นหอพักหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะไม่สะดวกในการทำกับข้าวด้วยเตาแก๊สหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เตาแก๊ส แม่ใส่ฟันปลอมยังอ่ะเออไม่ต้องนะ
โอ้แม่ใส่ ข้างหน้าคือไม่มีกำแพงแล้ว
กำแพง
ปล่อย
สบาย
เบอร์ลิน
เต็มที่
<laughs> กำแพงเบอร์ลินแตกแล้วครับผม <laughs> ก็เลยให้โจทย์แม่ว่าให้ทำกับข้าวโดยการที่ทำในหม้อหุงข้าว
ยากไปอีกหน่อย
เอออย่ากตัญญูเยอะ
อ๋อ
<laughs> อย่าให้แม่ง่ายเยอะเพราะเดี๋ยวเราจะได้รับบุญเยอะไปเราต้องทำบาปบ้างเพราะให้แม่ยากๆหน่อยนะครับผมวันนี้เลยให้แม่คิดมาสองอันแม่ทำอะไร
อันนี้แม่ทำไก่คลุกเครื่องง่ายๆสมมติว่าน้องๆหรือลูกๆที่อยู่หออ่ะซื้อไก่มาอย่างเงี้ยสักครึ่งกิโลก็มาล้างล้างล้างมีกระเทียมอยู่ที่บ้านมีพริกขี้หนูสดมีพริกขี้หนูแห้งแม่ทำไว้แล้ว
อืม
เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว
เออเพราะกลัวมันช้าพริกขี้หนูกระเทียมอ่ะสับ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 ผักชี
อันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนเลย เหมือนเลย
เหมือนเลย
มันไม่ใช่ลูกมันสด ผักชีลูกผักชีผักชีอ่ะถ้าใครมีใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ให้มันหอมเฉยๆและนี่ก็พริกแห้งเวลาโดนน้ำมันมันจะได้หอมไปด้วยกันไง
ใช่ไหม
ไอ้นี่
เลยไปนะ <laughs> หอมป่ะ
จะเรื่อง
<laughs> หอม
แล้วเอาปากเข้าไปไหมมึงได้กลิ่นหอมได้ไงว่ามึงเอาปากเข้าไป
เป็นน่องเล็กก็ได้เป็นปีกไก่ก็ได้
ไก่คลุกเครื่องของแม่เนี่ยมันพิเศษกว่าคนอื่นยังไง
มันพิเศษก็ตรงที่แม่ทำให้เองกินไงจะกินไหม
เนี่ยแม่ไม่ทำการบ้าน <laughs> คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไก่คลุกเครื่องของแม่เขาทำยังไงพี่สังเกตไหมว่าแม่เขาจะไม่คลุกเครื่องลงไปในนี้เลย
ไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่ทอดก่อนปกติเราต้องคลุกเครื่องทั้งหมดแล้วลงไปทอดใช่ไหม
อ่าใช่หมักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วลงไปทอด
เดี๋ยวลองมาลองดูอ่ะแม่เอาเลยแม่เอาเลย
อ่าทอดอะไก่เนี่ยนะเอาเข้าแป้งหน่อยไม่ต้องเยอะอย่าเข้าเยอะเข้าหน่อยหน่อยเนี่ย
อ่า นี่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 พี่มาดู
ก็ทอดลงไปอ่า ใส่ลงไปผสมกันเอาน่องมั่งปีกเล็กมั่ง
นี่ถือว่ามันร้อนเหมือนกันนะหม้อหุงข้าวเนี่ย
มันร้อนเนี่ย
อุ้ยร้อนไหวเนี่ยเพิ่งไอ้นี่เมื่อกี้เอง
ร้อนไวนะ ร้อนไวหรือพังอะซื้อใหม่ก็มั้ง
อ๋อแม่ซื้อเองเหรอ
ไม่ไม่
เบิก
เบิกเบิก
เบิกคือจริงๆอะส่วนไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าแค่ให้แบบว่าน่องเล็กหรือปีกเล็กเนี่ยจะ
ใช่ มันจะเข้าเครื่อง
อ่ามันจะ
ถ้าน่องใหญ่หรืออันใหญ่มันจะไม่เข้าเครื่อง
นี่กว่า การสกปรกหรือเราต้องบีบลงไปด้วยไหม
เดี๋ยวให้ประกอบ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะเออเออ
ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ผิดประเภท
อืม
เออใช่
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทิ้งไว้ประมาณกี่นาที
พอให้มันดูเหลือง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 ก็เอาขึ้นได้แล้ว
รอสักสิบห้านาทีเอาให้มันเหลืองอ่ะเปิดเช็คดูอ่ะดูให้มันเหลืองแล้วกันเสื้อผมใส่กับ
อ่าเอาให้มันเหลือง ดู
ไอ้โง่นี่
ใส่กับกางเกงทหารเป็นไงดีไหม
เกณฑ์อาหารสวยอะสวยเหมือนกันนะ
แล้วไปซื้อกางเกงทหารอ่ะผมบอกขอกางเกงทหารแท้นะเขาพลิกตะเข็บในให้ดูอ่ะโอ้ยน้องแท้ไม่แท้ดูเลือดยังอยู่เลยเลือดยังอยู่เลย
อ่า เก่งนอกว่ะ
ก็เนี่ยกางเกงในให้เห็นเหรอ โห
โอ้วางง่ายๆ
ห้า อี พี ติดมุกนี้ ได้ไหมแม่
พอได้ลูกพอได้
แล้วเมนูสองคืออะไรแม่
เมนูสองง่ายๆสำหรับเด็กขอบางทีอยากกินอะไรแซ่บๆไม่ต้องไปไกลจะซื้อเป็นแฮมหรือบาโลน่าก็ได้มาผัดกับน้ำพริกในเซเว่น
เขาเรียกโบโลน่าแม่
เอาโบโอ้โอ้โบโลน่าโบ
แม่ไปแม่เอาไปผสมกับบาร์เซโลนาไง
อ๋อแม่นึกว่าโคโรนา
มันมันเป็นผสมโคโรนาบาร์เซโลนา
อ๋อก็แม่ก็หยอดอ่ะ
ไม่ สมัยตอนแม่อ่าวัยรุ่นวัยรุ่นนะแม่ชอบพูดผิดประจำอ่าพ่อพ่อหนูจะเอากางเกงยืนนะพ่อ
หยอด โก เก่งยืน
เก่ง
อ๋องอ๋อง
อ๋องอ๋อง
หญิงโก้หญิงโก้
โก
โก้ตี ไม่แล้วระหว่างรอสุกอะเมื่อกี้ไปแกะที่มาร์กหน้ากะแบบว่านอน
รอ
โดนรอ
เอ
รอรอไก่เพราะ
อ
เพราะว่า
ว่ามันทอดหม้อนี่มันนานไง
ทอดกับ
ใช่อย่างต่ำก็ต้องครึ่งชั่วโมงอะ
มันจะ
ใช่แล้วนั่งตั้งนานก็ไม่แกะ
อืม
ใช่ไอ้เหี้ยแล้วเสือกแกะไปแล้วด้วย
มันถ้าเกิดว่าเป็นหม้อแบบเนี้ยรุ่นเก่าเนี่ยมันอาจจะติดหม้อนะแต่ถ้าใครมีกระทะไฟฟ้าทำกับกระทะไฟฟ้าได้เลย
ขาย โอ้ยพี่ออนติดทุกรุ่นเลย
ไปด้วยกัน <laughs> แม่จะได้ไม่ห่วงไปด้วยกัน
มองเมื่อพี่ออนติดทุกรุ่นอะ
ใช่ไหมอ๋อเหรอ
เออมีเพื่อน
กูมาร์กหน้าแม่งเลยถ่ายคลิปแม่งเลยสัส
<laughs> สีฟ้าที่มึงทิ้งอะสาหร่ายเลยนะ
เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
อืม
อืมชื่นใจชื่นใจใช่เหรอจริงเหรอทุกทีเราทิ้งหมดเลยนะ
เฮ้ยตัวผสมสาหร่ายเลยตัวนั้นน่ะ
ไม่ใช่หรอกแม่นี่มันเป็นกระดาษ ดูดิ
<laughs>
เฮ้ยแต่มันก็เย็นใช้ได้นะ
ใช่มันก็เหมือนเหมือนกันแหละแม่
อันนี้เป็นบทเรียนให้รู้ว่าอย่าทิ้งลูกมันสามารถใช้ได้เพราะในนี้น้ำยาเพียบ
เดอะมาร์หน้ากากเทวดา
ได้แล้ว อ่า ไม่ต้องให้มันไอ้นี่มากประเดี๋ยวมันจะแข็ง
อืม
เออประเดี๋ยวพอมันแห้งไปเพราะไฟอันเนี้ยมันมันสุกแล้ว
โห
นี่คือแม่ไม่ต้องไอ้นี่เลยใช่ไหมไม่ต้องหมัก
ไม่ต้องหมักไม่ต้องหมักเพราะประเดี๋ยว
เพราะเดี๋ยวไปผสมกันนั่นอยู่แล้วใช่ไหม่
ใช ไม่ต้องหมักเครื่องเลยทอดสดๆเลยเคี่ยวข้าว
สินค้าคุณภาพผลงานดีอีกแล้วครับท่าน
<laughs>
อันนี้จับให้ระวังนะลูกเพราะว่ามันมีไฟถ้าเกิดใครไม่นั่นก็ให้ถอดปลั๊กไปก่อนประเดี๋ยวมัน
ให้มันนั่นๆหน่อยทำอะไรให้มันนั่นๆหน่อย
เอาน้ำมันออกหน่อยไม่ต้องใส่เยอะถ้าใครไม่ถนัดก็เอาไอ้นี่ก็ได้ลูกเอาช้อนน่ะตักเอาออกน้ำมัน
อุ้ยถ้าไม่ต้องใส่น้ำมันเลยแม่อุ้ยข้างล่างผมจองนะ
ขูดขูดใช่ไหมพี่
มัน
เออ
โอ้ยเฮีย
จะออกมาเหมือน
อันนี้แม่งใช่เลย
อุ้ยตัวขูดขูดเนี่ยของโปรด
เนี่ยพอไอ้นี่เสร็จ
คนเรามักจะชอบมะเร็งเสมอ
ก็ใส่ไอ้นี่ลงไปใส่พริกกระเทียมที่เราตำมาไว้นี่ใส่ไปในหม้อแล้วก็พริกแห้งหน่อยนึงคั่ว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 ถ้ามันขูดออกมันก็จะอร่อยเสร็จก็ใส่ซอสปรุงรสอันนี้ปิดไว้ไม่ใช่สปอนเซอร์เราปิด
ปง อ่า
หืม
แม่ปิดไม่เป็นไง
ซอสปรุงรส
เออแม่ปิดไม่เป็น
แม่ปิดไม่เป็นไงบอกกี่ทีแล้วเวลาเป็นไอเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์นี่
ปิดอย่าให้เห็นฉลากใช่
อย่าให้เห็นฉลากเขา
กูไม่รู้เลยว่าเป็นแม็กกี้เอามึงคิดดู
ปิดไม่เป็นเนี่ยปิดไปเดี๋ยว
แม่ปิดไม่เป็นเห็นนะ
เห็นป่ะ
<laughs> ลูกบ้าแล้วก็ซีอิ๊วขาวรสดีหน่อยแต่อย่าเยอะประเดี๋ยวจะเค็มลูก เนี่ยถ้า
รสดีถ้าใส่เยอะผมบอกเลยว่ารสเหี้ยแน่นอนนะครับผม
เดี๋ยวมันเค็ม แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง เนี่ย
พอผ่านมาสิบนาทีเนี่ยผมนึกว่าอะไรวะกูมาร์กหน้าไปถ่ายคลิปไปได้ก็ได้เหรอวะ
ก็
ไอ้เหี้ยก็ได้เหรอวะ
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลปี๊บ
มึงเชื่อป่ะกูไม่ได้มองจอเลยกูจะมองว่ามึงทำหน้าไงวะ
ใส่น้ำตาลปี๊บไปสักประมาณช้อนหนึ่งแล้วก็ให้มันเออให้มันละลายอันนี้มันจะออกเค็มนิดๆหวานหน่อยๆเค็มนิดหวานหน่อย
น้ำตาลปี๊บใช่ไหม สบายอยู่ อืม
นี่อ่า เนี่ยนะมันก็จะออก่
นี
กลิ่นหอมมาแล้วนะแม่
ได้ละได้ละ
อ่า ได้แล้วนะหมด
ขึ้นแฮชแท็กเลยแบบนี้ก็ได้เหรอ
เดี๋ยวเราต้องใส่ซอสหอยนางรมหน่อยนึงเพื่อจะให้มันเกาะเนี่ยมันจะออกหวานหน่อยเออให้มันเกาะอ่าเนี่ยเห็นไหม
ได้ได้ได้ ให้มันยืดยืดหน่อยใช่ไหมซอสหอยมันจะ เหมือนเยิ้มๆหน่อย
ไม่ต้องใส่เยอะลูกเดี๋ยวมันจะเลี่ยนใส่น้ำปลาไปนิดมันจะได้หอมหน่อยนึงนี่แล้วนะ
นี่ไงให้มันแบบว่าเห็นไหม
ดูผัดในผัดได้ที่เลยใช่ไหมเออไอ้ที่มันติดหม้อก็ขูดขูดออกมาพอนั่นเลยใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ออกเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว
ให้มันนั่นๆอ่ะ อ๋อที่แม่เอาไม้พายมาเนี่ยเพราะว่ากลัวกันหม้อพัง
เพราะว่าพี่อ้นมีประวัติที่บ้านเขา
ใช่
พี่ซื้อเทฟลอน
กระทะเทฟลอนไปให้แม่
อย่างดีเลย
ทอดไม่ต้องใช้น้ำมัน
ใช้น้ำมันน้อย
แม่บอกว่ากระทะห่าเลยวะแม่งล้างไม่สะอาดเลย
แม่
ล้างด้วย
ผัดด้วยสกอตไบรท์เหล็ก เอาเทฟลอนออก <laughs> เหลือเหล็กไว้
แล้วคือนะแท็กแบบนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะก็
แล้วเราก็เทไก่
เทไก่ลงไปลูกเทไก่ลงไป
กระชับไปเลยกระชับไปไปไวแล้วแม่
เดี๋ยวสิให้มันแห้งให้มันคนให้มันแห้งนะให้มันเกาะ
ไอ้ที่มาร์กหน้ามันอยู่นานเหมือนกันนะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อยากให้มันเกาะดีแข็งดีก็ฉีดสเปรย์ลงไป
ไม่ได้นะอย่าละอันนี้ตายนะของจริงเลยนะมึงเคยดูไมเคิลแจ็คสันเปล่า มีอยู่รอบนึงอ่ะเขาเซ็ตผมขึ้นเวทีใช่ไหม
อ่า
แล้วมันมีเอฟเฟกต์ไฟอ่ะพี่ไอ้เหี้ยแม่งไหม้ยังกระหม่อมไหม้ยังกระหม่อมอ่ะ
เอาละ
แม่งเหมือนเป็นเรื่องขำนะพี่ ไอ้ที่แม่งเหมือนตลกแม่งเหมือนล็อกตลกสเตจรู้ตอนไหนหรือเปล่าตรงควันแม่งขึ้นแล้วอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ย หูแม่งดับกันแทบไม่ทันตอนนั้นอ่ะบาดเจ็บหนักเลยนะไมเคิลแจ็คสันอ่ะเอาแม่ไป
เออ
ทีนี้ก็ผักชีโรยเพื่อความสวยงาม
โหเอาอีกแล้ว
เอาละปิดได้ก่อน
ไอ้ไอ้เหี้ยมันเหมือนมึงไปคีโมมาว่ะ
แม่เห็นมันใช้ร้อยอันหน้ามันไม่เห็นเรียบสักที
หน้ามันขาวขึ้นไหม
แล้วก็
ฟืบพอแล้ว
เทใส่จานนะอ่านี่
แม่งเริ่มร้อนแล้ว
นี่นะ
อืม
แต่มันจะไม่
ไอ้แม่ในหม้อในหม้อผมเอาข้าวคลุกดีกว่าสูตรกูเลยนะในหม้อเนี่ย
อืมคุณชอบลงหม้อแล้ว
โอ้ใต้แล้ว
ภาษาเกม headshot headshot
เฮ้ยหน้าขาวเลยเนี่ย
หน้าใสใช่ไหม
เออ
โถบอกแล้ว
เฉพาะมาร์กอย่างเดียวเลยป่ะมึงไม่ได้ทาแป้งใช่ป่ะ
หาเมื่อกี้
แป๊บเดียว
เคอร์ฟิวของพี่มีผลกระทบอะไรปะ
มีผลกับร้านเหมือนกันครับร้านต้องปิดเร็วตามกฎหมายเขาบอกแหละ
อืม
เก็บเร็วแต่เราขายเร็วขึ้นสักประมาณ
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
บ่ายสองเนี่ยเปิดละบ่ายสอง
ปิดบ่ายสามครึ่ง
บ่ายสามครึ่งตามรัฐบาล
ตำรวจจับ มาครับผมเสร็จแล้ว แล้วก็สูตรของเขาคือนี่ของแม่คือเอาข้าวที่เราจะกินเนี่ยลงไปคลุกอีกทีนึงเดี๋ยวอีกเมนูนึงเนี่ยไม่น่ายากเดี๋ยวไปไวๆแล้วเดี๋ยวมากินด้วยกัน
ครับครับตามนั้นครับ
ครับ
แต่แต่มันหอมอะผมขอแบบขอสักทีก่อนได้ไหมเครื่องมาอย่างนี้เลย
ครับ
ไอ้อ่ำโอ้ยอ่ำเอ้ยและข้าวครับมันเป็นสูตรเดียวคล้ายๆกับวิธีข้าวมันไก่พี่ลองดูสักนิด
กินเข้าไปตายแล้ว
อืม
ไขมันอุดตัน
เออ
อืม
โอ้
ย้ายแล้ว
ยายจากบ้านไปโรงพยาบาลแล้ว
เมนูสองคืออะไรแม่
<laughs> ข้าวผัดน้ำพริกเบคอน
น้ำพริกเอามาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ของง่ายๆเลย
เพราะว่าถ้าพิสดารมากเนี่ยคนจะทำตามไม่ได้พี่เมนูสองเมนูเนี้ยที่บ้านผมทำบ่อยสุดด้วยนะเออาร์เออาร์เนี่ยเดี๋ยวให้แม่ทำนี่กินแล้วเพราะมันอร่อยมากชอบเป็นปีกไก่อะลูดทีเดียวแล้วออกมาเลยอะวุบออกมาแต่เนื้อนะกระดูกเข้าคอ
กระดูก เอาเนื้อทิ้งไป
อันนี้แม่จะไม่ใช้น้ำมันก่อนแม่จะใช้เบคอนเพราะมันมันอยู่แล้ว
ง่ายๆเลยเมนูนี้ถ้าใครมีน้ำพริกต่างๆของคนอื่นเนี่ยแต่ที่ง่ายสุดที่เราหาง่ายคือน้ำพริกในเซเว่นมีน้ำพริกนรกอันนี้ยอดฮิตอยู่แล้วแล้วก็กุ้งสวรรค์
เออ
ปลาย่างน้ำพริก
แล้วก็ปลาย่าง
แมงดา
อันนี้น้ำพริกแมงดาแต่พี่อ้นเดชะบุญเดชะกรรมของเขาแม่พี่อ้นไม่ชอบแมงดาเขาไม่ชอบกินพวกเดียวกัน
เพราะว่า ไม่กินตัวเอง
เขาไม่กินตัวเอง
ครับผม อย่าไปกินมันเลย
โอ้ยเพราะว่าคุณแมนไงเป็นคนแมนแมนอยู่แล้ว
ใช่ผมเป็นแมนแมนดา
แมนดาอยู่แล้ว แมนดา ใส่น้ำพริกสามอันเลยนะน้ำพริกนรกน้ำพริกกุ้งสวรรค์น้ำพริกปลาย่างนะครับผมอันนี้เดี๋ยวใส่ข้าวลงไปเลยใช่ไหม
อ่าแม่ใส่ข้าวแล้ว
ไป ตอนนี้เดี๋ยวไม่ทันเคอร์ฟิวนะครับเดี๋ยวกว่าจะกินข้าวกินอะไรอีกเดี๋ยวตำรวจจับไปหากินข้าวเสร็จ
อ่า พอใส่ข้าวปุ๊บ
แกะน้ำพริกเลย
ไวเลยแม่ไวเลยไวเลยแม่เออไวเลยแม่เร่งอีกเร่งอีกแม่
อุ๊ยปลาย่าง
ขุดหน่อย
อ่า นี่ข้าวผัดก่อน
ว้าวโอ้ยไอตอนผัดนี่แหละมึงเอ้ย
ผัดผัดผัดเพื่อให้น้ำพริกมันเข้ากันเบคอนเบคอนนะพอคลุกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใส่น้ำปลาเพราะมันจะหอมนะเพราะว่า
น้ำปลาเนี่ยตัวดีเพราะว่ามันจะทำให้ชูรสชาติ
อ่า
อ่า
ของเครื่องแกงต่างๆขึ้นมา
อ๋อ ถ้าผมอยากหอมหอมเลยผมใส่น้ำหอมได้ไหมแม่
แล้ว
ใส่น้ำปลาดิ
อ่ะ น้ำตาลไปหน่อยนึง
น้ำตาลไปแม่
น้ำตาล
อย่าให้หวานเยอะเดี๋ยวมันเลี่ยนอูมามิ
อ่าชูรสนิดนึง
อ่านิดหน่อย เนี่ยคลุกให้มันเข้ากันคลุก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 
หอมมาก
คลุกนะลูกไม่ใช่คลุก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 ลูก
แต่ถ้าคุณกลับเลยสี่ทุ่มเนี่ยคุกแน่นอน
คลุกแน่นอน
คุกแน่นอนครับผม
ครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นเอาละลูกเรียบร้อย
เพราะนั้นเอาเลยนะครับเสร็จแล้วครับถอดปลั๊ก
กินในหม้อเลยไหม
ได
เออ
เอ้อกินในหม้อเลยผัดใน
ชิมในหม้อเลย
ผมชอบเดี๋ยวกินในหม้อเพราะฉะนั้นครับวันนี้เดี๋ยวเรา
อ้าวไปเลยเหรอ <laughs> แม่อยู่มึงไปเลยเหรอ
ไปเลยนี่เมนูแรกครับไก่คั่วพริกเกลือนะครับผม
ไก่คั่วเครื่องอะว่าง่ายๆ
อ่าผมว่าข้าวคั่วพริกเกลือแม่งอร่อยมากเลยว่ะ
อร่อยเมื่อกี้ชิมแล้ว
เนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยมีพริกแห้งมีอะไรด้วยกินกันไปก่อน
ก็คือเครื่องเทศทั้งหมดอะ
ครับพ่อ เป็นไง
อร่อยมากเลยนะ
เวลาผมกินไก่พวกนี้ผมไม่ต้องใช้มือจับเลยแม่ผมลูดลูดในปากเลยเคลียร์กระดูกทิ้ง
อืม สุดยอดพี่
ตบกระบาลแทนพี่อ้นนะนี่นี่นี่กินก่อนทุกทีกินก่อนผู้หลักผู้ใหญ่
อ่าขออีกทีแม่
ไม่ดี
แป๊บนึงนะยังนับถือมันอีกเหรอ
อีกที
มา
ดูดิอันนี้แม่ไม่ได้ชิมเมื่อตะกี้ใส่เนาะเพราะน้ำพริกมันมีรสชาติอยู่แล้วถ้าใช้กับเตาแก๊สมันจะคั่วจนแห้งอืมใช่
อ๋อไฟมันจะเร่งความหอมขึ้นมาอีก เพราะผมได้กลิ่นเมื่อกี้มันมาตามลม
อุ้ยคุณใสคุณใส <laughs> มาตามลม
ใสมาตาม
คุณมันอร่อยอร่อยเนาะ
อืม
คุณลองเอาไก่เนี่ยไป
หมกในนี้
อ่าเอาไก่ลองไปหมกในนี้หน่อยอ่าไก่หมกในนี้
เห็นไหมครับ
โอ้โห เอางี้ดีกว่าพี่เทไก่ลงไปคลุกในนี้
อืมอืมอืม
จริงเหรอ
อร่อย
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง อืมพี่เหี้ยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้โหนี่น่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห ตามลมไป ใช่ไหมใช่แล้วสุดตีน
ผมยอมแม่
น่าจะ
อร่อยมาก
อืม
นี่นี่สูตรของแม่โดยเฉพาะ
เมนูหนึ่งรวมกับเมนูสอง
อ่าเป็นการ collab กัน
แต่ถ้านอนตบหมอนคอเคล็ดนะ มาไว
<laughs> มาไว
มาไวเพราะกลัว
ๆอืม ห้าแจ๊บ
ๆสำหรับแม่ให้ห้าแจ๊บไปเลยเต็มเต็มเท่าไหร่
อืม
เต็มยี่สิบ
แต่ยี่ห้า <laughs> วันนี้ครับผมกับข้าวแม่เราอร่อยที่สุดนะครับวันนี้ถือว่าอร่อยมากแล้วก็กับข้าวแม่ทุกคนเนี่ยเขาจะมีสูตรหรือกับข้าวที่เราอ่ะชอบกินกันอยู่
ใช่
เพราะเรากินตั้งแต่เล็กจนโตเราชินกับรสชาติที่แม่เราทำให้เพราะฉะนั้นทุกคนที่กินฝีมือแม่ไม่ว่าจะยังไงก็คือเป็นรสชาติที่อร่อยตึงใจว่าเออมันอร่อยอ่ะบ้านใครบ้านมันอย่างเงี้ยเออบ้านใครบ้านมันเออ
ยังไงก็อร่อยอ่ะ เออจะเป็นแบบรสมือบ้านใครบ้านมัน
คือจริงๆอ่ะแม่เขาจะรู้ว่าลูกอ่ะชอบกินอะไร
ใช่ลูกชอบกินอะไร
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องบุกบ้านคุณหน่อย
ได้ครับผม
แล้วก็ถามพ่อกับแม่ว่าเด็กๆเนี่ยพี่อ้นเนี่ยชอบกินอะไรชอบทำอะไรให้กินที่สุด
เดี๋ยวกูเช็คพ่อก่อนว่าพ่อกูให้มึงเข้าบ้านไหมเพราะว่าคราวที่แล้วมันเละมากเลยครัว มึงเล่นครัวบ้านกูพังเลย
แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันอีกสำหรับกับข้าวแม่เราอร่อยที่สุดนะครับผมวันนี้ถือว่าสุดยอดมากแล้วทำง่ายด้วยในหม้อข้าวอาจจะสุกช้าหน่อยแต่ว่าเด็ดแน่นอนนะครับผมอย่าลืมล้างหน้าล้างมือรักษาตัวให้ดีอยู่กับครอบครัวนะครับผม
ได้ ครับผม
ใช่อ่ะ
ครับผม
ผมบอกไว้แค่นี้
ใช่
อยู่บ้านหยุดซื้อหยุดดูดเงินเหลือแน่นอนครับผม
และอย่า อ่า และอย่าลืมนะคะมากันนุ่นนุ่นค่ะนุ่นมากันนุ่นแล้วมากับตู่กับป้อมค่ะอุ้ยตายเตรียมตัวเลยสวัสดีค่ะ
ครับผม แหมอุตส่าห์ไม่เล่นแล้วสองสามอัน
สองสามทีมาสองสามที
แม่มา ไปครับผมเจอกันเดี๋ยวล่ะ